ทำอะไรอ่ะ
ขุดกระปูครับ หากระปูครับ
กระปูเนี่ย กระปูแปลว่าอะไร
กระปู
เอ้า อันนี้ เอ้า เพิ่งรู้ว่ามีเราจะซื้อทำไมเนี่ย ทำไมไม่บอก
นี่มูนี่เพิ่งอีตูนี่นี่กำลังขึ้นนี่มันแตกอยู่นี่ไหม
โหเขาเรียกใบกะเพราไม่ใช่ผักอีตู
เป็นหัวไหน เห็นลายตัวอยู่ดิ นี่ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
พอเนี่ย
ฮะเออ ว่าต้นแดงเบิด
เนี่ยคือไวยพรดีแท้ <coughs> บอกคือยายยุ่นเลย หัวส้นแตก
เอ้า อย่างหัวเขาปลาเป็นเห็นหัวเขามันก็บ่เขาตัว
ว้าว น้อยหน่า <coughs> อันนี้เรียงกันสามรูปเลยครับ
หัวต้นแตกเอา เอาน้ำจักลงมา
โอ้ต้นนี้เยอะมากครับ ออกลูกปีแรก โอ้โห ออกลูกปีแรกครับ ต้นนี้มีแค่ลูกเดียว เอ้า ทำไมมันหัก